หน้า 81 นะคะพอเด็กๆเปิดมาแล้วเนี่ย เด็กๆจะเห็นว่ามี 2 ข้อนะคะ แต่ว่าเป็นให้หาผลลัพธ์ในแนวตั้งใช่ค่ะ อันดับแรกเราจะต้องมาโยงก่อนว่า อันไหนเป็นขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 นะคะ ขั้นแรกให้เรานำมาคูณกันก่อนนะคะ ขั้นที่ 2 เราก็นำ2ตัวนี้มาบวกกัน เสร็จแล้วเราค่อยนำ2ตัวนี้มาทำอะไรคะ มาลบกันเป็นขั้นที่ 3 นะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะเขียนทีละขั้นค่ะ ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 1 นะคะ เราก็เริ่มจากการ เขียนโจทย์ไว้ค่ะ เราจะได้ไม่สับสน นำ 2,361 นะคะ คูณกับ 156 ค่ะ อันนี้เป็นขั้นที่ 1 นะคะ เราก็ตั้งคูณได้ตามปกติเลยนะคะ ก็เอา 2,361 คูณกับ 156 ใช่ค่ะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ 1 เส้น จากนั้นนะคะ เอา 6 คูณ 1 ได้ 6 6 คูณ 6 36 นะคะ ใส่ 6 ทด 3 6 3 18 18 แล้วบวก 3 19 20 21 ใส่ 1 ทด 2 6 2 12 บวกอีก 2 เป็น 14 ค่ะ ใส่ 4 ทด 1 ดึง 1 ลงมานะคะ ต่อมาค่ะ เราก็ต้องเติม 0 1 ครั้งก่อน เพราะเรากำลังจะทำเลข 5 ที่อยู่ในหลัก 10 นะคะ 5 1 5 6 5 30 ใส่ 0 แล้วก็ทด 3 อันนี้เราสามารถลบออกก่อนได้นะคะ เผื่อเด็กๆจะสับสนเนาะ ก็เขียนอย่างนี้เลย 6 เมื่อกี้นะคะ ก็ 5 1 5 แล้วก็ 6 5 30 ใส่ 0 ทด 3 มาทดนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เอา 5 3 15 บวกอีก 3 15 และ 16 17 18 ใส่ 8 ทด 1 ต่อไป 5 2 10 บวกอีก 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 แล้วก็ดึง 1 ลงมานะคะ อันนี้ ดึง 1 ลงมาให้ยาวหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาทำในหลักร้อยก็คือต้องเติมเลข0 2ตัวนะคะ1คูณ1ได้ 1 1คูณ6ได้ 6 1คูณ3ได้ 3 1คูณ2ได้ 2 นะคะ จากนั้นเราครบ เห็นไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่บรรทัดคะ3บรรทัดก็จะตรงกับจำนวนตัวคูณเลยนะคะ พอเราได้ครบ3บรรทัดเสร็จแล้วเราก็นำมาบวกกันค่ะ6บวก0ได้ 6 6บวก5ได้ 11บวก0ก็ได้ 11 นะคะ1บวก1เป็น2บวก0ได้2บวก1อีกเป็น 3 4บวก8 8ไว้ในใจนะคะเราชูมา4นิ้ว8แล้ว9 10 11 12 12บวกอีก6 12แล้ว13 14 15 16 17 18ค่ะใส่8ทด1 1บวก1เป็น2บวก1เป็น3บวกอีก3เป็น6ค่ะ1บวก2ก็ได้3ได้แล้วค่ะ แต่ตอบได้ยังคะ ใช่ค่ะยังตอบไม่ได้นี่อย่าลืมตีเส้นใต้2เส้นนะคะใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะเด็กๆต่อมาค่ะขั้นที่1เราหาเสร็จแล้วเราก็มาหาขั้นที่2ต่อค่ะขั้น ที่2วิธีการเหมือนเดิมค่ะเราก็บอกว่าเอาขั้นที่2บอกเอา 270,159 ตั้งบวกกับ 668,418 นะคะ เราก็ตั้งให้ตรงหลักแล้วก็เว้นช่องว่างนิดนึงนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการดูและการบวกนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้1เส้นค่ะ จากนั้นเอา9บวก8 9แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 17 ค่ะ ใส่7ทด1 1บวก5ได้6บวก1เป็น7 4บวก1ได้5ค่ะ0บวก1ได้1 7บวก0ได้7 2บวก2เป็น4ค่ะ เสร็จไปแล้วค่ะขั้นที่2อันนี้ก็ เช่นเคยนะคะ ขีดเส้นใต้คำตอบ2เส้น ต่อมาค่ะขั้นที่3ขั้นที่3นะคะ ขั้นที่3เราก็จะเริ่มจากการเห็นไหมคะว่าขั้นที่2มาก่อน เราต้องเอาคำตอบของขั้นที่2เป็นตัวตั้งนะคะ คำตอบของขั้นที่2เป็นตัวตั้ง แล้วค่อยนำมาลบกับคำตอบในขั้นที่1นะคะ ขั้นที่1คำตอบคือ อันนี้เราเขียนก่อนนะคะ เขียนก่อนว่าเราต้องทำอะไร เราก็เอา 4 7 1 5 7 7 ลบกับ 368,316อันนี้เราก็ค่อย นำมาคิดนะคะ เราก็เขียนให้ตรงหลักเหมือนกันค่ะ 3 6 8 3 1 6 ก็นำมาลบกันนะคะ ขีดเส้นใต้1เส้น ต่อมา7ลบ6 7ลบไป6เหลือ1ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ7ลบ1เหลือ6 5ลบ3เหลือ2แล้วก็1ลบ8ไม่ได้ยืม7เหลือ6ค่ะ11 8แล้ว9 10 11เหลือ3ค่ะ ต่อมา6ลบ6เหลือ0แล้วก็4ลบ3เหลือ1นะคะ คำตอบข้อนี้ได้แล้วค่ะ ถ้าเราจำหลักการและรู้ว่าอะไรเอามาก่อนมาหลังนะคะ เราก็จะทำและหาคำตอบได้อย่างถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยนะคะว่า คำตอบข้อนี้คือ 103,261 ข้อ2อันนี้ค่ะเช่นเคยค่ะ เราต้องโยงก่อน เราเจอหารก่อนก็เป็นขั้นที่1หารเสร็จเราค่อยนำไปคูณและสุดท้ายก็นำมาบวกนะคะ เป็นขั้นตอนที่3เราจะเริ่มที่ ขั้นที่1นะคะ ขั้นที่1คือเอา 6,136 หาร 104 ค่ะ วิธีการนะคะก็คือเราจะตั้งนะคะหารยาวค่ะ เพราะว่าเลขตัวหารนี่จะเยอะใช่ไหมคะ เราก็ตั้งหารยาวเลยค่ะ วิธีการต่อมาค่ะคือ104 6ไม่มีแน่นอนใส่0 61ก็ไม่มีใช่ไหมคะ เราก็มาดู104คูณ2 4 2เป็น8 2 0ได้0 2 1 2ยังไม่ถึง613นะคะ ตอนนี้เราต้องการ613เราก็ลองคูณ5ดูค่ะ ถ้ามันน้อยไปเราก็ลองเพิ่มให้มันเยอะสักนิดนึง ถ้าเกินเราค่อยถอยกลับอย่างเงี้ยค่ะ เอาแค่ 3 ก่อนดีกว่าค่ะ 3 4 12 ใส่ 2 ทด 1 3 0 ได้ 0 เป็นบวก 1 ได้ 1 3 1 3 312 ก็ยังไม่ถึงอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นลองคูณ 5 ดูนะคะ 4 5 20 ใส่ 0 ทด 2 5 0 ได้ 0 บวก 2 ได้ 2 5 1 5 520 ใกล้แล้วค่ะ ทีนี้ลองคูณ 7 ดูนะคะ 7 4 28 ใส่ 8 ทด 2ก็ 7 1 เป็น 7 728 เกินใช่ไหมคะ งั้นเราก็ต้องลอง 6 ดูค่ะ 6 4 24 6 1 6 624 ค่ะ อันนี้ก็ยังเกินอยู่ เพราะฉะนั้นเราเลือกใช้ 104 คูณ 5 นะคะ อันนี้ก็เลยเป็น 5 ก็จะได้ 520 เราก็นำมาลบกันค่ะ 3 ลบ 0 เหลือ 3 นะคะ 1 ลบ 2 ไม่ได้ยืม 6 เหลือ 5 ค่ะ อันนี้เป็น 11 11 ลบ 2 11 ลบ 2 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ใช่ค่ะ เหลือ 9 ต่อมา 5 ลบ 5 เหลือ 0 ค่ะ ลบเสร็จดึง 6 ลงมานะคะ ก็จะกลายเป็น 936 ค่ะเมื่อกี้เราคูณ 7 แล้วใกล้เคียงแล้วค่ะ เราก็ลองเอามาคูณ 9 เลยนะคะ 9 4 36 ใส่ 6 ทด 3 บวก 3 9 1 9 936 ได้ตรงไหมคะ ตรง เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกใช้อันนี้นะคะ เราก็เลยได้ว่าอันนี้คือ 9 อันนี้คือ 936 นำมาลบกันค่ะ เหลือ 0 0 และ 0มีให้ดึงอีกไหมคะ ไม่มีแล้ว แสดงว่าข้อนี้หารลงตัวใช่ไหมคะ เราก็ไปทำขั้นที่ 2 ต่อได้ค่ะ จากนั้นเราก็ไปทำขั้นที่ 2 นะคะ ขั้นที่ 2เราก็ได้จากการที่เอาขั้นที่ 1 ขั้นที่ 1 คือเท่าไหร่คะคำตอบคือตรงนี้นะ ด้านบนนะ ก็คือ 59 นำมาคูณกับ 251ค่ะทีนี้เราก็ตั้งเอา 251 ตั้งนะคะ เพื่อความง่ายคูณกับ 59 ค่ะ เราจะได้คูณน้อยลงนะคะ จากนั้นนะคะก็เอา 9 คูณ 1 ได้ 9 9 5 45 ใส่ 5 ทด 4 9 2 18 18 บวก 4 18 แล้ว 19 20 21 22 ใส่ 2 ทด 2 ดึง 2 ลงมานะคะ จากนั้นบวกนะคะ แล้วก็เติม 0 เพราะว่าเราจะใช้เลข 5 ต่อทีนี้มาทำ 5 ต่อค่ะ 5 1 5 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 ค่ะ 5 2 10 บวก 2 เป็น 12 ค่ะ ใส่ 2 ทด 1 ดึง 1 ลงมานะคะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำค่ะ จากนั้นเราก็ขีดเส้นใต้ 1 เส้น อันนี้ขีด 2 เส้นเป็นคำตอบนะคะ ก็มาบวกกันค่ะ 9 บวก 0 ได้ 9 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 2 ได้ 3 บวกอีก 5 เป็น 8 2 บวก 2 เป็น 4 แล้วก็ 1 ค่ะ เสร็จแล้วค่ะขั้นที่ 2 ต่อไปเราก็จะไปคิดกับขั้นที่ 3 แต่ขั้นที่ 3 ตัวเห็นไหมคะ ตัวแรกเป็นตัวเริ่มใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องเอามาขึ้นก่อนนะคะ ขั้นที่ 3 ค่ะ วิธีการคือนำโจทย์มาขึ้นก่อนก็คือ 298540 นำมาบวกกับ 14,809 นะคะ เมื่อเราได้แล้ว จากนั้นนะคะเราก็ขอโทษทีค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งบวกเลยค่ะ 298,540 บวกกับ 14,809 นะคะ ขอโทษทีค่ะ อันนี้ ค่ะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้นเป็นคำตอบนะคะ0บวก9ได้ 9 0บวก4ได้ 4 8บวก5 8แล้ว 9 10 11 12 13 ใส่ 3 ทด 1 1บวก8ได้ 9 บวกอีก 4 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 1บวก9เป็น 10 บวก1เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 2บวก1เป็น 3 ใช่ค่ะ คำตอบข้อนี้คือ 313,349 เสร็จแล้วค่ะ หน้า